มาดิ
<sighs> สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม We telling you follower that you started a live video หนึ่ง สอง สาม สวัสดีทุกคนนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กับ ไอ้บอม <laughs> มึงเข้ามาเร็วจังวะ Another boy TJ ตอนนี้ผมก็ take over ห้องไปเรียบร้อย ไปทุกคนไปนอนกันเถอะบ๊ายบายฝันดีครับ
ครับผมเพื่ออะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เพื่ออะไรกัน
ผ่อนเขาเรียกว่า ผ่อนคลายความคิดถึง
กูศึกษาอยู่ ศึกษาวิธีการสับไส้
ละเอียดแล้วมั้ง